บริเวณทุ่งมะขามหย่อง อำเภอบางบาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นั้นเป็นดินแดนแห่งเมืองกรุงเก่าที่เคล้าด้วยตำนานสมรภูมิสู้รบเมื่อครั้งอดีต ซึ่งแต่ก่อนพื้นที่แห่งนี้เคยเป็นสนามรบของวีรกษัตรีไทยในอดีต คือสมเด็จพระศรีสุริโยไทย เมื่อครั้งพม่าบุกเข้ามาหมายจะตีพระนคร แล้วยึดเป็นเมืองประเทศราช พระสุริโยไทยจึงตัดสินใจร่วมทำการรบด้วยแม้จะเป็นหญิงก็ตาม พระองค์ทรงต่อสู้กับกองทัพพม่าอย่างเด็ดเดี่ยว จนในที่สุดเมื่อทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระเจ้าแปร ก็เป็นอันต้องพระแสงของง้าวของพระเจ้าแปรจนสิ้นพระชนบนคอช้าง นับเป็นวีรกรรมที่หาญกล้าและควรค่าแก่การสดุดีอย่างยิ่งของประวัติศาสตร์ชาติไทย ต่อมาพื้นที่แห่งนี้ยังปรากฏว่าเป็นที่ตั้งของกองทัพมังมอด ราชบุตรแห่งพระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรง ซึ่งดำรงตำแหน่งพระมหาอุปราช ยกกองทัพมาตั้งค่ายที่ขนอนปากคู่ ในแผ่นดินพระมหาธรรมราชา หลังจากสมเด็จพระนเรศวรทรงประกาศเอกราชได้2 ปีก็เกิดเหตุการณ์ สมเด็จพระนเรศวรยกพลออกมาปล้นค่ายพม่าหลายครั้ง และทรงใช้ปากคาบพระแสงดาบปีนเสาระเนียดเข้าไปในค่ายข้าศึก ทำให้พระแสงดาบเล่มนั้นปรากฏนามเรียกกันต่อมาว่า พระแสงดาบคาบค่าย กระทั่งในสมัยรัชกาลที่ 9 ทุ่งมะขามหย่องแห่งนี้ยังมีความสำคัญ เป็นสถานที่ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีพระราชดำริให้สร้างพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีสุริโยไทยขึ้น เพื่อให้ชาวไทยได้รำลึกถึงวีรกรรมในครั้งนั้น และเพื่อน้อมเกล้าถวายในโอกาสที่สมเด็จพระพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 5 รอบในปี 2535 โดยในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินมาทรงวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2534 อนุสรณ์สถานแห่งนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสถานที่รวมจิตใจของคนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และต้องการแสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่เสด็จพระราชดำเนินมาประกอบพระราชกรณียกิจที่อยุธยาหลายต่อหลายครั้ง โดยเฉพาะครั้งที่สร้างความประทับใจให้ชาวอยุธยาไม่รู้ลืม ก็คือครั้งที่พระองค์ทรงเกี่ยวข้าวที่ทุ่งมะขามหย่องในปี 2539 อันเป็นภาพมหามงคลและเป็นขวัญกำลังใจของชาวนาไทยอย่างไม่รู้ลืม ในทางความสำคัญแห่งวิถีชีวิตของประชาชน ทุ่งมะขามหย่องยังเป็นหนึ่งในพื้นที่โครงการพระราชดำริที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงให้นำพื้นที่ทุ่งนาในตำบลบ้านใหม่อำเภอพระนครศรีอยุธยากว่า 250 ไร่มาเป็นพื้นที่แก้มลิงตั้งแต่กลางปี 2538 ด้วยทรงห่วงใยประสบนิกรในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาที่ต้องเผชิญทั้งปัญหาน้ำหลากและภัยแล้งทุ่งมะขามหย่องจึงเป็นที่รองรับน้ำที่สำคัญ ในปี 2549 เมื่อเกิดเหตุการณ์ฝนตกหนักน้ำท่วมขังในหลายจังหวัดก็ทรงมีพระบรมราชานุญาตให้ผันน้ำเหนือจากแม่น้ำเจ้าพระยาเข้ามาในทุ่งมะขามหย่องเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎร เมื่อคราวเกิดน้ำท่วมใหญ่ภาคกลางปี 2554 น้ำท่วมอยุธยาแทบทั้งจังหวัดพื้นที่ทุ่งมะขามหย่องพันกว่าไร่ได้รองรับมวลน้ำมหาศาลที่ผันเบี่ยงเข้ามาช่วยชะลอการท่วมตัวเมืองไปได้ระยะหนึ่งและลานดินรอบพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีสุริโยไทยก็กลายเป็นแหล่งพักพิงของประชาชนผู้ประสบภัยนับพันคนรวมไปถึงช้างม้าวัวควายเป็นเวลานานนับเดือนนั่นคือคุณประโยชน์อันเป็นที่ประจักษ์แจ้งของโครงการแก้มลิงทุ่งมะขามหย่องที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เตรียมพื้นที่ไว้เป็นแหล่งเก็บน้ำในหน้าแล้งและรองรับน้ำท่วมในหน้าฝนตั้งแต่ปี 2539 มิเช่นนั้นแล้วที่ดินใกล้ตัวเมืองบริเวณนี้ก็คงจะได้กลายเป็นทำเลทองของบ้านจัดสรรและอาคารร้านค้าเรียงรายรอรับน้ำท่วมไปเสียหมด และเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2555 มวลมหาประชาชนจากทั่วทุกสารทิศต่างร่วมกันมาแสดงพลังแห่งความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านณทุ่งมะขามหย่องแห่งนี้ในวโรกาสปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 85 พรรษาของในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระพันปีหลวงก็ทรงเจริญพระชนมายุครบ 80 พรรษาทุ่งมะขามหย่องจึงกลายเป็นที่รับเสด็จล้นเกล้าทั้งสองพระองค์และกรมสมเด็จพระเทพประชาชนนับหมื่นต่างมารอรับเสด็จด้วยใจที่เคารพรักและเทิดทูนสุดหัวใจ โดยทั้งสองพระองค์และกรมสมเด็จพระเทพเสด็จพระราชดำเนินออกจากโรงพยาบาลศิริราชท่ามกลางการเฝ้ารับเสด็จของประชาชนเต็มทั้งสองข้างทางจนถึงทุ่งมะขามหย่อง ทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ได้จัดการแสดงแสงสีเสียงอันยิ่งใหญ่สุดอลังการในฉากที่พระสุริโยไทยสู้รบกับพม่าและปิดท้ายการแสดงด้วยบทเพลงผู้ปิดทองหลังพระซึ่งขับร้องโดยแอดคาราบาวศิลปินเพื่อชีวิตชื่อดังซึ่งพระองค์ก็ทรงทอดพระเนตรการแสดงตั้งแต่ต้นจนจบยังความปลื้มปิติแก่ประชาชนที่เฝ้ารับเสด็จในวันนั้นเป็นอย่างมาก แม้วันนี้พ่อหลวงจะจากเราไปแล้ว แต่ภาพความประทับใจต่างๆ ยังคงสถิตเป็นมนต์ขลังอยู่ในผืนแผ่นดินทุ่งมะขามหย่องแห่งนี้ไม่เสื่อมคลาย ภาพผู้คนที่มาเฝ้ารับเสด็จ ภาพรอยยิ้มของพ่อ เสียงตะโกนถวายพระพรทรงพระเจริญ ยังคงดังก้องอยู่ในหัวใจของชาวอยุธยา และชาวไทยทั้งประเทศตลอดไป